สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูขวัญค่ะ หัวข้อที่แล้วเราเรียนกันไปในหัวข้อของกราฟของฟังก์ชันกันแล้วนะคะ ในหัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นการศึกษาการสร้างฟังก์ชันใหม่จากฟังก์ชันที่มีอยู่เดิมนะคะ โดยฟังก์ชันที่มีโดเมนและ range เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง ก็สามารถบวกลบคูณหารกันได้คล้ายกับจำนวนจริงเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถหาผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และผลหารของฟังก์ชันที่กำหนดให้ได้ค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ครูให้ปัญหาชวนคิดนักเรียนหนึ่งข้อนะคะ ดังนี้ค่ะ พลอยรับจ้างนำเสื้อไปขายที่ตลาดนัด โดยได้รับค่าจ้าง หนึ่งพัน บาท และเมื่อขายเสื้อได้ พลอยจะได้รับส่วนแบ่งเพิ่มจากการขายตัวละ ห้าสิบ บาท แต่ในการขายเสื้อ พลอยต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทาง โดยเสียค่าน้ำมันเชื้อเพลิง สองร้อยห้าสิบ บาท และก็มีค่าจ้างน้องที่มาช่วยขายตัวละ ยี่สิบ บาท เมื่อขายเสื้อได้นะคะ จงหากำไรที่พลอยได้รับเมื่อขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัวค่ะ สำหรับปัญหาข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ากำไรที่พลอยได้รับเมื่อขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัวนะคะ เกิดจากรายได้จากการขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัว ลบด้วยรายจ่ายจากการขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัวนั่นเอง ถูกไหมคะเด็กๆ
สำหรับรายได้จากการขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัว ประกอบด้วยค่าจ้างครั้งละ หนึ่งพัน บาท และส่วนแบ่งเพิ่มจากการขายตัวละ ห้าสิบ บาท ถูกไหมคะเด็กๆ เราให้ อาร์ เอ็กซ์ แทนรายได้จากการขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัวนะคะ ดังนั้น อาร์ เอ็กซ์ จะเท่ากับ หนึ่งพัน ซึ่งมาจากค่าจ้างครั้งละ หนึ่งพัน บาท บวกกับ ห้าสิบ เอ็กซ์ ซึ่งมาจากส่วนแบ่งเพิ่มจากการขายตัวละ ห้าสิบ บาท จำนวน x ตัวค่ะ
นักเรียนจะพบว่ารายได้เนี่ยเป็นฟังก์ชันของตัวแปร x โดยอยู่ในรูปของฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะ ต่อไปเราจะมาสร้างฟังก์ชันแทนรายจ่ายจากการขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัวกันค่ะ รายจ่ายจากการขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัวก็ประกอบด้วยค่าน้ำมันเชื้อเพลิง สองร้อยห้าสิบ บาท และค่าจ้างน้องที่มาช่วยขายตัวละ ยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าครูให้ ซี เอ็กซ์ แทนรายจ่ายจากการขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัว ดังนั้น ซี เอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งมาจากค่าน้ำมันเชื้อเพลิง สองร้อยห้าสิบ บาท บวกกับ ยี่สิบ เอ็กซ์ ซึ่งมาจากค่าจ้างน้องที่มาช่วยขายตัวละ ยี่สิบ บาท จำนวน x ตัว นักเรียนก็จะพบว่ารายจ่ายก็เป็นฟังก์ชันของตัวแปร x นะคะ โดยอยู่ในรูปของฟังก์ชันเชิงเส้นเช่นกันค่ะ ต่อไปเรามาลองสร้างฟังก์ชันที่แทนกำไรจากการขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัวกันนะคะ ครูให้ พี เอ็กซ์ แทนกำไรที่พลอยได้รับเมื่อขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัว กำไรเท่ากับรายได้ลบรายจ่ายถูกไหมคะเด็กๆ ดังนั้น พี เอ็กซ์ ก็จะต้องเท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ ลบด้วย ซี เอ็กซ์ ค่ะ และ อาร์ เอ็กซ์ เราก็หามาแล้วว่าเท่ากับ หนึ่งพัน บวก ห้าสิบ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ก็หามาแล้วเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บวกด้วย ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ ดังนั้น พี เอ็กซ์ ก็จะต้องเท่ากับ หนึ่งพัน บวกด้วย ห้าสิบ เอ็กซ์ ลบด้วยในวงเล็บ สองร้อยห้าสิบ บวกด้วย ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ ได้เท่ากับ สามสิบ เอ็กซ์ บวกด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ ดังนั้นกำไรที่พลอยได้รับเมื่อขายเสื้อได้ทั้งหมด x ตัวก็คือ สามสิบ เอ็กซ์ บวกด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นักเรียนจะพบว่ากำไรที่พลอยได้รับเป็นฟังก์ชันของตัวแปร x ซึ่งมาจากผลต่างระหว่างฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชัน ในทางคณิตศาสตร์ได้นิยามเกี่ยวกับการดำเนินการพื้นฐานเชิงพีชคณิตของฟังก์ชันไว้ดังนี้ค่ะ เราไปดูนิยามกันเลยนะคะ ให้ f และ g เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนและเรนจ์เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง ผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และผลหารของ f และ g จะเขียนแทนด้วย สัญลักษณ์ดังนี้นะคะ ผลบวกของ f และ g เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ อ่านว่า f บวก g นะคะ ผลต่างของ f และ g เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ อ่านว่า f ลบ g นะคะ ผลคูณของ f และ g เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ อ่านว่า f คูณ g นะคะ และผลหารของ f และ g เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ อ่านว่า f หาร g นะคะ ซึ่งผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และผลหารของฟังก์ชัน f และ g ยังคงเป็นฟังก์ชันซึ่งกำหนดดังนี้ค่ะ ผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่ x เท่ากับ f ที่ x บวก g ที่ x นะคะ ผลต่างของฟังก์ชัน f และ g ที่ x เท่ากับ f ที่ x ลบ g ที่ x ค่ะ ผลคูณของฟังก์ชัน f และ g ที่ x เท่ากับ f ที่ x คูณ g ที่ x ค่ะ และผลหารของฟังก์ชัน f และ g ที่ x เท่ากับ f ที่ x หารด้วย g ที่ x เมื่อ g ที่ x ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ สำหรับโดเมนของ f บวก g f ลบ g และ f คูณ g ก็คือเซตของจำนวนจริงทั้งหมดที่อยู่ทั้งในโดเมนของ f และโดเมนของ g นะคะ ซึ่งก็คือโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g นั่นเองค่ะ สำหรับโดเมนของ f หาร g ก็คือเซตของจำนวนจริงทั้งหมดที่อยู่ทั้งในโดเมนของ f และโดเมนของ g โดยที่ gx ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งก็คือโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g ลบด้วยเซตของ x ที่เป็นสมาชิกของโดเมนของ g โดยที่ gx เท่ากับศูนย์นะคะ ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ ให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสามบวกหนึ่งและ gx เท่ากับกรณที่สองของ x จงหา f บวก g f ลบ g f คูณ g และ f หารด้วย g พร้อมทั้งโดเมนของแต่ละฟังก์ชันค่ะ ข้อที่สองนะคะ จงหาผลบวกของ f และ g ที่หนึ่ง ผลต่างของ f และ g ที่หนึ่ง ผลคูณของ f และ g ที่สอง และผลหารของ f และ g ที่สองค่ะ มาทำข้อแรกกันเลยนะคะ
เนื่องจากโดเมนของ f คือเซตของจำนวนจริงนะคะ และโดเมนของ g คือช่วงปิดศูนย์ถึงเปิด infinity จะได้ว่าโดเมนของ f บวก g f ลบ g และ f คูณ g ก็คือเซตของจำนวนจริงทั้งหมดที่อยู่ทั้งในโดเมนของ f และโดเมนของ g นะคะ ซึ่งก็คือโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g ค่ะ ซึ่งเท่ากับช่วงปิดศูนย์ถึงเปิด infinity นะคะ และโดเมนของ f หาร g โดเมนของ f หาร g ก็คือเซตของจำนวนจริงทั้งหมดที่อยู่ทั้งในโดเมนของ f และโดเมนของ g โดยที่ gx ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งก็คือโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g ลบด้วยเซตของ x ที่เป็นสมาชิกของโดเมนของ g โดยที่ gx เท่ากับศูนย์ค่ะ นักเรียนหามาแล้วนะคะว่าโดเมนของ g คือช่วงปิดศูนย์ถึงเปิด infinity และโจทย์ก็กำหนดมาว่า gx เท่ากับกรณที่สองของ x นะคะ เมื่อนักเรียนพิจารณาเซตของ x ที่เป็นสมาชิกของช่วงปิดศูนย์ถึงเปิด infinity โดยที่กรณที่สองของ x เท่ากับศูนย์ก็จะได้ว่าเซตนี้คือเซตของศูนย์นั่นเองค่ะ ก็จะได้เท่ากับช่วงปิดศูนย์ถึงเปิด infinity ลบด้วยเซตของศูนย์นะคะ ได้เท่ากับช่วงเปิดศูนย์ถึง infinity ค่ะ
ต่อไปเรามาหาผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่ x กันค่ะ จากที่เราทราบแล้วนะคะว่าผลบวกของ f และ g ที่ x เท่ากับ f ที่ x บวกด้วย g ที่ x นะคะ เราก็เลยจะได้ออกมาเป็น x ยกกำลังสามบวกหนึ่งบวกด้วยกรณที่สองของ x ค่ะ แล้วก็ผลต่างของ f และ g ที่ x นะคะ ก็จะเท่ากับ f ที่ x ลบด้วย g ที่ x ค่ะ ซึ่งก็คือ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งลบด้วยกรณที่สองของ x ค่ะ
และสำหรับผลคูณของ f และ g ที่ x นะคะ เท่ากับ f ที่ x คูณ g ที่ x ซึ่งก็จะได้เท่ากับในวงเล็บ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งคูณกับกรณที่สองของ x ค่ะ และสำหรับผลหารของ f และ g ที่ x นะคะ ก็จะเท่ากับ f ที่ x หารด้วย g ที่ x ซึ่งก็เท่ากับ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งหารด้วยกรณที่สองของ x ค่ะ
ตอนนี้นักเรียนก็หาฟังก์ชัน f บวก g f ลบ g f คูณ g และ f หารด้วย g เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราลองมาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ จงหาผลบวกของ f บวก g ที่หนึ่ง แล้วก็ผลต่างของ f ลบ g ที่หนึ่ง ผลคูณของ f และ g ที่สอง แล้วก็ผลหารของ f และ g ที่สองนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาพิจารณาที่โดเมนกันก่อนนะคะ
เนื่องจากโดเมนของ f บวก g f ลบ g และ f คูณ g คือช่วงปิดศูนย์ถึงเปิด infinity นะคะ และโดเมนของ f หาร g คือช่วงเปิดศูนย์ถึง infinity ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าหนึ่งเนี่ยอยู่ในโดเมนของ f บวก g และ f ลบ g นะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถหาผลบวกของ f และ g ที่หนึ่งได้ แล้วก็หาผลต่างของ f และ g ที่หนึ่งได้นะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าสองอยู่ในโดเมนของ f คูณ g และ f หารด้วย g นะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถหาผลคูณของ f และ g ที่สองได้ แล้วก็หาผลหารของ f และ g ที่สองได้นะคะ อ่ะเรามาทบทวนกันนิดนึงค่ะ จากที่ผลบวกของ f และ g ที่ x เท่ากับ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งบวกด้วยกรณที่สองของ x แล้วก็ผลต่างของ f และ g ที่ x เท่ากับ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งลบด้วยกรณที่สองของ x ผลคูณของ f และ g ที่ x เท่ากับในวงเล็บ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งคูณกับกรณที่สองของ x นะคะ แล้วก็ผลหารของ f และ g ที่ x เท่ากับ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งหารด้วยกรณที่สองของ x นะคะดังนั้นผลบวกระหว่าง f และ g ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ยกกำลังสามบวกหนึ่งแล้วก็บวกด้วยกรณที่สองของหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คำนวณได้ออกมาเท่ากับสามนะคะ แล้วก็ผลต่างระหว่าง f และ g ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งยกกำลังสามบวกหนึ่งลบด้วยกรณที่สองของหนึ่งนะคะ ได้เท่ากับหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ ผลคูณของ f และ g ที่สองนะคะ ก็จะเท่ากับในวงเล็บสองยกกำลังสามบวกหนึ่งแล้วก็คูณด้วยกรณที่สองของสองนะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับเก้าคูณกับกรณที่สองของสองค่ะ ต่อไป ผลหารระหว่าง f และ g ที่สองค่ะ ก็จะเท่ากับสองยกกำลังสามบวกหนึ่งหารด้วยกรณที่สองของสองค่ะ ซึ่งก็จะเท่ากับเก้าหารด้วยกรณที่สองของสองนั่นเองค่ะ
สำหรับตัวอย่างต่อไปนะคะ ให้ฟังก์ชัน f เท่ากับเซตของคู่อันดับ หนึ่ง หก คู่อันดับ สอง สิบหก คู่อันดับ สามสิบสอง และคู่อันดับ ห้าสิบแปด ค่ะ และฟังก์ชัน g เท่ากับเซตของคู่อันดับ หนึ่ง หก คู่อันดับ สอง สิบเอ็ด คู่อันดับ สาม ศูนย์ และคู่อันดับ สี่ หนึ่ง ค่ะ จงหา f บวก g f คูณ g และ f หาร g พร้อมทั้งโดเมนของแต่ละฟังก์ชันนะคะ
เนื่องจากโดเมนของ f คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ ห้า และโดเมนของ g คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ จะได้โดเมนของ f บวก g
คือโดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g ซึ่งจะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ นั่นคือนักเรียนจะสามารถหาผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่หนึ่งได้ แล้วก็หาผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่สองได้ แล้วก็หาผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่สามได้นะคะอ่าจากที่ผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่ x เท่ากับ f ที่ x บวกด้วย g ที่ x นะคะ นั่นก็คือผลบวกของ f และ g ที่หนึ่งก็จะต้องเท่ากับ f ที่หนึ่งบวกด้วย g ที่หนึ่งนะคะ ซึ่ง f ที่หนึ่งมีค่าเท่ากับหก g ที่หนึ่งมีค่าเท่ากับหกนะคะ ก็จะเท่ากับหกบวกหกซึ่งเท่ากับสิบสองค่ะ ต่อไปนะคะ ผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่สองค่ะ ซึ่งก็เท่ากับ f ที่สองบวกด้วย g ที่สอง f ที่สองเท่ากับสิบหกนะคะ และ g ที่สองเท่ากับสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับสิบหกบวกด้วยสิบเอ็ดค่ะ เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ
ต่อไปนะคะ ผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่สามค่ะ ก็จะเท่ากับ f ที่สามบวกด้วย g ที่สามถูกไหมคะเด็กๆ f ที่สามเท่ากับ สิบสอง g ที่สามเท่ากับศูนย์ สิบสองบวกศูนย์ก็จะเท่ากับสิบสองค่ะ ดังนั้นฟังก์ชัน f บวก g ก็จะเท่ากับเซตของคู่อันดับหนึ่ง สิบสอง คู่อันดับสอง ยี่สิบเจ็ด และคู่อันดับสามสิบสองนั่นเองค่ะ
เราไปหา f คูณ g กันต่อเลยค่ะ เนื่องจากโดเมนของ f คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ ห้า และโดเมนของ g คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ จะได้โดเมนของ f คูณ g คือโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g ซึ่งจะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ
นั่นก็คือนักเรียนจะสามารถหาผลคูณของฟังก์ชัน f และฟังก์ชัน g ที่หนึ่งได้ และหาผลคูณของฟังก์ชัน f และฟังก์ชัน g ที่สองได้นะคะ แล้วก็หาผลคูณของฟังก์ชัน f และฟังก์ชัน g ที่สามได้ค่ะ อ่า เราทบทวนกันอีกนิดนึงนะคะ จากที่ผลคูณของฟังก์ชัน f และ g ที่ x เท่ากับ f ที่ x คูณกับ g ที่ x นะคะ ดังนั้นผลคูณของฟังก์ชัน f และ g ที่หนึ่งก็จะต้องเท่ากับ f ที่หนึ่งคูณกับ g ที่หนึ่งนะคะ f ที่หนึ่งได้เท่ากับหก g ที่หนึ่งก็ได้เท่ากับหกอ่า ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับหกคูณหกค่ะ ก็เท่ากับสามสิบหกนะคะ ต่อไปผลคูณของฟังก์ชัน f และ g ที่สองก็เท่ากับ f ที่สองคูณกับ g ที่สองนะคะ ซึ่ง f ที่สองมันเท่ากับ สิบหก g ที่สองก็เท่ากับ สิบเอ็ด ถูกไหมคะเด็กๆ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ สิบหก คูณ สิบเอ็ด ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ ต่อไปผลคูณของฟังก์ชัน f และ g ที่สามนะคะ ผลคูณของฟังก์ชัน f และ g ที่สามก็เท่ากับ f ที่สามคูณกับ g ที่สามค่ะ ซึ่ง f ที่สามเท่ากับ สิบสอง g ที่สามเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นก็จะเท่ากับ สิบสองคูณศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้น f คูณ g ก็จะเท่ากับเซตของคู่อันดับ หนึ่ง สามสิบหก คู่อันดับ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก และคู่อันดับ สาม ศูนย์ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปหาฟังก์ชัน f หารด้วย g กันค่ะ
เนื่องจากโดเมนของฟังก์ชัน f คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ ห้า และโดเมนของฟังก์ชัน g ก็คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ จะได้โดเมนของ f หาร g คือโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g ลบด้วยเซตของ x ที่เป็นสมาชิกของโดเมนของ g โดยที่ gx เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งก็จะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง และ สาม ลบด้วยเซตของ สาม ค่ะ จะได้เท่ากับเซตของ หนึ่ง และ สอง ค่ะ
นั่นก็คือนักเรียนจะสามารถหาผลหารระหว่างฟังก์ชัน f และ g ที่หนึ่งได้ แล้วก็สามารถหาผลหารของฟังก์ชัน f และ g ที่สองได้นะคะ ทบทวนนิดนึงค่ะ ผลหารของ f และ g ที่ x เท่ากับ f ที่ x หารด้วย g ที่ x นะคะ ดังนั้นผลหารของฟังก์ชัน f และ g ที่หนึ่งก็จะเท่ากับ f ที่หนึ่งหารด้วย g ที่หนึ่งนะคะ ซึ่ง f ที่หนึ่งเท่ากับหก g ที่หนึ่งเท่ากับหกค่ะ ก็จะได้เท่ากับ หก หารด้วย หก เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ต่อไปผลหารของฟังก์ชัน f และ g ที่สองนะคะ ก็จะเท่ากับ f ที่สองหารด้วย g ที่สอง ซึ่ง f ที่สองมีค่าเท่ากับ สิบหก g ที่สองมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ สิบหก ส่วน สิบเอ็ด ค่ะ ดังนั้นฟังก์ชัน f หารด้วย g นะคะ ก็จะเท่ากับเซตของคู่อันดับ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ แล้วก็คู่อันดับ สอง สิบหก ส่วน สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถหาผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และก็ผลหารของฟังก์ชันที่กำหนดให้ได้แล้วนะคะ
สำหรับนิยามของผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และผลหารของฟังก์ชันนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วก็เป็นดังนี้นะคะ ให้ f และ g เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนและเรนจ์เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง ผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และผลหารของ f และ g
ก็จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ ผลบวกของ f และ g เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ อ่านว่า f บวก g ค่ะ ผลต่างของ f และ g ก็จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ อ่านว่า f ลบ g นะคะ ผลคูณของฟังก์ชัน f และ g เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ อ่านว่า f คูณ g นะคะ และผลหารของ f และ g ก็จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ อ่านว่า f หาร g นะคะ ซึ่งผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และผลหารของฟังก์ชัน f และ g ก็ยังคงเป็นฟังก์ชันซึ่งกำหนดดังนี้ค่ะ ผลบวกของฟังก์ชัน f และ g ที่ x ก็จะเท่ากับ f ที่ x บวกด้วย g ที่ x ค่ะ ผลต่างของฟังก์ชัน f และ g ที่ x ก็จะเท่ากับ f ที่ x ลบ g ที่ x ผลคูณของฟังก์ชัน f และ g ที่ x ก็เท่ากับ f ที่ x คูณ g ที่ x ค่ะ และผลหารของ f และ g ที่ x ก็เท่ากับ f ที่ x หารด้วย g ที่ x เมื่อ g ที่ x ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ โดเมนของ f บวก g f ลบ g และ f คูณ g ก็คือเซตของจำนวนจริงทั้งหมดที่อยู่ทั้งในโดเมนของ f และโดเมนของ g ซึ่งก็คือโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g ค่ะ และโดเมนของ f หาร g ก็คือเซตของจำนวนจริงทั้งหมดที่อยู่ทั้งในโดเมนของ f และโดเมนของ g โดยที่ gx ต้องไม่เท่ากับศูนย์ ซึ่งก็คือโดเมนของ f intersect โดเมนของ g ลบด้วยเซตของ x ที่เป็นสมาชิกของโดเมนของ g โดยที่ gx เท่ากับศูนย์ค่ะ
ต่อไปนะคะ ครูขอฝากแบบฝึกหัดในหัวข้อการดำเนินการของฟังก์ชันนะคะ ที่จะเป็นการหาผลบวก ผลต่าง ผลคูณ และผลหารของฟังก์ชัน ไว้ให้นักเรียนได้ฝึกทำสองข้อนะคะ
สำหรับวันนี้เราก็ได้ศึกษากันในหัวข้อของการดำเนินการของฟังก์ชันกันไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมคะเด็กๆ ทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้ายังไงอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดที่ครูฝากไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ